สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ นรกจักรพรรดินะครับ ก็ กำลังโตนะครับ เราจะตัดกัน สิ้นเดือนนี้นะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ โทรมา สอบถามมาสั่งจองได้นะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับ อันนี้คือนรกจักรพรรดินะครับ สวยงามมากนะฮะ นรกจักรพรรดิ สองเมตรกว่านะครับ ตอนนี้เกือบสามเมตรแล้ว ก็บางส่วนก็ตัด ไปได้สองสามตอแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับจะตัดอยู่เรื่อยนะครับ นะฮะ เพราะว่าเขาจะขึ้น ขึ้นเร็วนะครับ ส่วนทางนี้ก็นะครับ เดี๋ยว กะว่า สิ้นเดือน มิถุนายนนี้จะตัดจำหน่ายกันนะครับ นี่นะครับ นรกจักรพรรดินะครับ สองสามสี่เมตรแล้วนะครับ คือสิ้นเดือนนี้ตัด จำหน่ายได้แล้ว โอ้ ท่อนใหญ่มากครับนี่ นะครับ อวบๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับ ก็อย่าลืม โทรมาสอบถามกันนะครับ ท่อนละหนึ่งบาทนะครับ ค่าส่งต่างหาก ค่าส่งก็ สองร้อย สองร้อยกว่าท่อนนี่ก็ ค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ ท่อนละหนึ่งบาทนะฮะ ก็อย่าลืมโทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ